Roborock Qrevo S ทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นอย่างไร หัวม็อบคู่เพิ่มพลังขัดพื้นได้แค่ไหน ฉลาดแค่ไหนทรายแมวเอาอยู่หรือเปล่า วันนี้เรามาทดสอบให้ดูกันครับ
นี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นแบบ ทู in วัน ครับที่มาพร้อมกับผ้าม็อบที่สามารถหมุนได้ถึง สองร้อย รอบต่อนาทีเลยครับ สามารถขัดพื้นได้เพิ่มประสิทธิภาพในการถูเปียกบ้านเราได้ครับ และมาพร้อมกับ station ที่ใส่น้ำดี น้ำเสีย ถุงเก็บฝุ่น ซักผ้าม็อบ และเป่าผ้าม็อบแห้งด้วยลมร้อนในตัวเลยครับ นี่คือ Roborock Qrevo S ครับ
จุดเด่นครั้งนี้มาพร้อมกับแรงดูดถึง เจ็ดพัน พาสคาล และระบบ auto ต่างๆที่ station ครับ ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าม็อบ การเป่าผ้าม็อบให้แห้ง และการเก็บฝุ่นจากตัวหุ่นยนต์ โดยหุ่นยนต์จะเน้นทั้งดูดแห้งและถูเปียกแบบ ทู in วัน ไปพร้อมๆกันในครั้งเดียว จากผ้าม็อบแบบคู่ที่ช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะเลยครับ และถ้าใครรู้จัก Roborock กันอยู่แล้วนะครับ เขาขึ้นชื่อเรื่องการทำงานที่เป็นระบบระเบียบและฉลาดมาก ในครั้งนี้มี เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วย เราจะสังเกตนะครับว่าไม่ว่าห้องจะใหญ่ขนาดไหน เขาสามารถซอกซอยไปในจุดต่างๆได้อย่างชาญฉลาดครับ และเป็นระบบระเบียบมากๆ โดยใช้ระบบ LiDAR ในการทำงาน สร้างแผนที่ และตรวจจับสิ่งกีดขวางครับ พร้อมแรงดูดที่ทรงพลังสูงสุดถึง เจ็ดพัน พาสคาล ไม่ว่าฝุ่นเล็กฝุ่นใหญ่ เส้นผมขนสัตว์ ก็สามารถดูดเก็บเข้าไปได้หมดเลยครับ สิ่งที่เราชอบคืออัลกอริทึมของหุ่นยนต์ฉลาดมากครับ ตรงไหนเป็นกำแพงก็จะเดินชิด ตรงไหนเป็นขาโต๊ะขาเก้าอี้ หรือว่าเป็นตัวของบัวเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็จะไม่เดินชนแรงจนเกินไป ไม่ทำให้ห้องเสียหายครับ โดยจากที่เราทดสอบมาเนี่ย เราไม่ได้ยินเสียงตัวหุ่นยนต์กระแทกกับผนังหรือกำแพงเลยนะครับ ตัวอย่างที่เป็นเตียงแบบนี้เนี่ยก็จะเดินชิดเข้าไปประมาณนึงนะครับ ไม่ชิดเกินไป หรือว่าผ้าของเตียงที่เป็นผ้าปูที่หล่นลงมาแบบนี้ เขาก็จะเว้นระยะอยู่ประมาณนึงนะครับทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์หุ่นยนต์ลากผ้าปูเตียงมากองที่พื้น ถือว่าเป็นการออกแบบและทำให้ตัวอัลกอริทึมของหุ่นยนต์ทำงานได้ฉลาดมากๆครับ หรืออย่างม่านโป่งนะครับที่มักจะเป็นปัญหากับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหลายตัว แต่ Roborock Qrevo S ตัวนี้สามารถผ่านไปได้ เขาเดินด้วยพลังที่เหมาะสมอะคือไม่เดินดุดันจนเกินไป และก็ไม่เดินหลีกเลี่ยงผ้าม่านมากจนเกินไป ทำความสะอาดใกล้ผ้าม่านได้โดยไม่ทำอะไรเสียหาย อีกจุดหนึ่งที่ยากครับคือเฟอร์นิเจอร์ขากลมครับ บางหุ่นยนต์อาจจะเดินผ่านไปเลยไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ Roborock Qrevo S สามารถจะเดินซอกซอนไปในจุดต่างๆ ในมุม radius ต่างๆของขากลมนี้ได้ ถ้าเราดูจากตัว map ในแอปพลิเคชันของ Roborock เราจะเห็นชัดเจนครับว่าเขาเดินทั่วถึงเป็นระเบียบระบบและซอกซอนเข้าสู่จุดต่างๆ ได้อย่างสุดยอดจริงๆ
โดยความพิเศษรุ่นนี้นะครับคือจะมาพร้อมกับผ้าม็อบนะครับที่สามารถถูเปียกได้จ่ายน้ำได้เยอะนะเราสามารถปรับได้ครับว่าต้องการจ่ายน้ำมากน้ำน้อยผ้าม็อบนี้จะเป็นการถูเปียกนะครับที่มีการหมุนถึงสองร้อยรอบต่อนาทีเลยดังนั้นเนี่ยใครที่พื้นบ้านมีความสกปรกเยอะๆบ่อยนะครับมีเศษทรายแมวอาหารแมวที่ฝังลึกก็สามารถทำความสะอาดได้ครับและตัวแปรงเก็บฝุ่นเนี่ยจะเป็นแบบยางนะครับดังนั้นเนี่ยจะลดโอกาสการพันหรือแทบจะไม่มีการพันของเส้นผมหรือขนสัตว์เลยทำให้สามารถที่จะดูดฝุ่นสกปรกต่างๆเก็บไปได้อย่างดีครับมาพร้อมกับแรงดูดถึง เจ็ดพัน พาสคาลเลยนะครับซึ่งแรงมากๆเพียงพอต่อการใช้งานในบ้านของเราแล้วไม่ว่าฝุ่นจะเป็นฝุ่นเล็กฝุ่นใหญ่นะครับสามารถที่จะดูดเก็บไปได้เลยเขาจะมาพร้อมกับแท้งเก็บฝุ่นนะครับขนาดที่กระทัดรัดนะครับเพียงพอต่อการใช้งานนะครับอยู่ในตัวของเขาเองซึ่งไม่ต้องกังวลหรอกครับว่ามันจะเล็กไปหรือเปล่าไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยเมื่อทำความสะอาดในบ้านเราไปในระยะหนึ่งนะครับอาจจะสักสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วแต่การตั้งค่าเขาจะกลับมาที่ station ครับในการที่จะเก็บฝุ่นซักผ้าม็อบเติมน้ำดีเก็บน้ำเสียไปใน station นะครับเราสามารถตั้งค่าได้ตามความต้องการของเราเลยซึ่งในห้องใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยก็จะมีการเติมน้ำสอง สาม สี่ หรือห้าครั้งตามแต่การตั้งค่านะครับทำให้ห้องเราเนี่ยสะอาดหมดจดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝุ่นแห้งหรือว่าคราบที่ฝังแน่นบนพื้น Roborock Qrevo S ก็สามารถช่วยคุณได้ครับ
ผมขอ move มาโชว์ไฮไลท์ของ Roborock Qrevo S ตัวนี้หน่อยครับ นี่คือคราบของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับที่แห้งมาประมาณ สอง วันแล้วนะ ก็เหนียวหนืดเลยนะครับ เป็นแบบน้ำตาลแห้งๆอ่ะ ทดสอบใช้ทิชชู่แห้งออกแรงกลางๆในการเช็ดนะครับ จะเห็นว่าคราบเหนียวแน่นมาก ติดกระดาษออกมาบ้างบางส่วนครับ ถ้าไม่มีผ้าเปียกๆออกแรงเยอะๆเนี่ย ไม่ออกจากพื้นอย่างแน่นอน ผมทดสอบใช้ฟีเจอร์รีโมทคอนโทรลควบคุมเองเลยครับ เราจะให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้านะครับ เดินผ่านไป ตอนนี้ผ้าม็อบทำงานอยู่นะครับ อืด มีการหนืดเล็กน้อย สังเกตนะว่าออกไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับ และเดินถอยหลังไป ว้าว หายไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เนี่ยเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปั่นไปปั่นไป แล้วก็เดินถอยหลังนิดนึง อ่า ปรับมุมหน่อยครับ ปรับมุมหน่อย เดินเฉียงไปทางนึงครับ เรียบร้อย หายสนิท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นไหมว่าผ้าม็อบที่มีแรงขัดนะครับ มีการหมุนถึง สองร้อย รอบต่อนาทีเนี่ย สามารถที่จะดึงสิ่งสกปรกต่างๆออกมาจากพื้นได้จริง เมื่อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือครบตามเวลาหุ่นยนต์ก็จะกลับมาที่ Multi Purpose Station ครับ ในการชาร์จไฟ ซักผ้าม็อบ เติมน้ำดี เก็บน้ำเสีย และเก็บฝุ่นครับ รวมถึงถ้าทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีการซักผ้าม็อบ และเป่าผ้าม็อบให้แห้งด้วยลมร้อนด้วยครับ โดยมาตรฐานคือการเป่าลมร้อนที่ สาม ชั่วโมงครับ ผ้าม็อบแห้งสนิท ใน station นี้จะมาพร้อมกับถุงเก็บฝุ่นขนาด สองจุดเจ็ด ลิตรครับ มีความจุยาวนานถึง เจ็ด สัปดาห์ นั่นแปลว่าเกือบ สอง เดือนเต็มๆ เราถึงค่อยมาเปลี่ยนถุงฝุ่นครั้งหนึ่ง ชีวิตเราสบายขึ้นเยอะครับ ส่วนแท้งน้ำดีและน้ำเสียก็อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือแท้งน้ำดี และอีกฝั่งหนึ่งคือแท้งน้ำเสียหรือน้ำสกปรก เนี่ยครับ น้ำที่ถูมาจากห้องเนี่ยก็เออ ตอนแรกที่เห็นแบบพื้นใสๆนะครับ ถูมานี่คือดำปิดเลย หัวม็อบคู่นี้สามารถดึงสิ่งสกปรกออกจากพื้นได้จริงคำแนะนำเรานะ แทงน้ำสกปรกทิ้งบ่อยได้แค่ไหนก็ดีครับ จะได้ไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรค
และนอกจากนี้นะครับตัวของฐานเนี่ยก็สามารถที่จะถอดออกมาทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายด้วยครับ
เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่หลายเดือนไปอาจจะสกปรกได้ ถอดมันล้างได้ง่ายๆแบบนี้เลย Roborock Qrevo S ยังมาพร้อมกับระบบ เอ ไอ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดิน หรือว่าการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางต่างๆ แบบเรียลไทม์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมแกล้งเอา slipper โยนไป น้องก็จะหยุดทันทีครับ และพยายามเดินเลี่ยงเดินอ้อมตัวของ slipper นั้น หรือยกตัวอย่างนะครับ เอาของให้แบบแบนๆเตี้ยๆหน่อยละกันแบบนี้ เช่นคุณอาจจะมีกล่องที่เผลอทำหล่นพื้นน้องแมวปัดลงพื้นไปนะครับ หุ่นยนต์ก็จะไม่เดินชนเดินลากไปไกลครับ เขาจะหยุดอยู่ใกล้ๆครับ และพยายามเดินอ้อม เดินหลบให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ แต่ในรุ่นนี้ยังไม่แนะนำกับสายเล็กๆนะครับ สายเคเบิลต่างๆที่มีขนาดจิ๋วๆหน่อยก็จะหลบยากกว่านี้ แนะนำเป็นของชิ้นใหญ่ครับ หุ่นยนต์จะสามารถหลบได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ต้องบอกครับว่า Roborock Qrevo S เนี่ยทำให้ผมสบายขึ้นเยอะเลยครับ อย่างตัวอย่างห้องนี้ที่เราทดสอบกันเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดเลยครับ
โดยระบบ LiDAR Scanner นะครับทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ ไม่ว่าจะเป็นที่แสงน้อย หรือที่ไม่มีแสงเลยห้องปิดมืดสนิทเลยนะครับ ย้ำว่ามืดสนิท หุ่นยนต์ก็สามารถทำงานได้เทียบเท่าเทียบเคียงกับตอนที่มีแสงเลยครับ เขาสามารถเดินได้ตรงนะครับ ไม่ชนบัวแรง ไม่ชนเฟอร์นิเจอร์แรง ไม่มีเสียงกระแทกให้เราได้ยินเลยตั้งแต่รีวิวมาใครที่บ้าน built-in มาเยอะๆนะครับ ไม่อยากให้หุ่นยนต์ไปเดินชนขอบบัวที่เราทำเพิ่มมา Roborock Qrevo S ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ เดินได้ลึก เดินได้ไกล โดยที่ไม่ชนบัว ไม่ชนผนัง ไม่มีเสียงสักปังหนึ่งตั้งแต่รีวิวมาให้เราได้ยินเลย ดังนั้นคุณจะให้เขาทำงานตอนที่คุณไม่อยู่บ้านนะครับ โดยการรีโมทผ่านแอปพลิเคชันมา หรือตั้งเวลาเป็น schedule ในช่วงเวลาต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ แถมในรุ่นนี้ยังสามารถตั้งค่าการชาร์จไฟในช่วง off peak ได้ด้วยครับแบบทำความสะอาดตอนกลางวัน และมาชาร์จแบตตอนกลางคืน ช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นก็ไม่ได้กินไฟเยอะเลยนะ ฟีเจอร์เพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับ ก็สามารถ Pin to go ได้ครับ ปักหมุดให้หุ่นยนต์วิ่งไปในตำแหน่งที่ต้องการ ใช้เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ หรือว่าจะเป็นการทำงานในรูปแบบของโซนครับ ตีกรอบล้อมโซนไปให้หุ่นยนต์ไปทำงานในส่วนที่เราต้องการครับ หุ่นยนต์ก็จะไปทำงานเฉพาะโซนนั้นนะครับ เช่นน้องแมวดีดทรายแมวออกจากกระบะ หรือลูกๆทำ snack หล่นไว้ในบริเวณโต๊ะกลม แล้วก็ให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นออกไปปฏิบัติการส่วนนั้นได้ครับ ซึ่งแม้จะทำงานในโซนเล็กๆแบบนี้ เขาก็ทำงานแบบ full function นะครับ ทั้งดูดแห้งและถูเปียกแบบ two in one ไปพร้อมๆกัน การจ่ายน้ำมากน้อย เยอะหมาดได้เท่ากับการทำงานแบบ full function เลยครับ ใครชอบพื้นเปียกๆสามารถเลือกโหมดที่เป็น Pet Deep Clean นะครับ จ่ายน้ำแบบเยอะสะใจมากๆ ฟีเจอร์เหล่านี้สั่งงานจากแอปพลิเคชันผ่าน ห้าจี มาได้เลยนะครับ ดังนั้นคุณไม่อยู่บ้านเปิดกล้องแล้วเห็นว่าบ้านไม่สะอาดจุดไหน ก็สามารถกดรีโมทมาสั่งงานได้เลย ดังนั้นบ้านสำหรับคนยุคใหม่อย่างเราเนี่ยก็จะสะอาดหมดจดในทุกส่วนครับ เห็นแล้วสบายตาสบายใจลดการจ้างแม่บ้านไปเยอะ กลับมาห้องก็รู้สึกมีความสุขมากๆครับ ตัดภาพมาบ้านแบบ heavy มั้งครับ บ้านใครมีน้องแมวชอบทำบ้านรกครับ นี่คือหนึ่งในตัวอย่างของบ้าน ทรี PAT Review ครับนี่ครับเศษอาหารแมวเศษเส้นผมขนสัตว์ทรายแมวนะครับนี่คือตัวอย่างที่ทำรกไว้ฮะโอ้โหรกแบบนี้ครับกลับบ้านมาปวดหัวเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เนี่ยเราลองกับ Roborock Qrevo S ครับลองดูว่าคราบเยอะแบบนี้จะจัดการได้หรือเปล่า และเช่นเดิมครับในการเดินทำความสะอาดครั้งนี้จะเป็นทั้งการดูดแห้งและถูเปียกแบบ ทู in วัน ไปพร้อมๆกันเลยในขั้นตอนเดียวประหยัดเวลาตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นคราบขนมต่างๆฝุ่นผมและทรายแมวอาหารแมวก็จะถูกดูดไปในตัวของ Roborock Qrevo S ครับแต่ถ้าเราสังเกตกันเนี่ยก็จะเห็นว่าบางส่วนแหละที่หุ่นยนต์ปัดๆออกไปบ้างนะครับไม่ต้องโกนไปนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเดินค่อนข้างละเอียดครับในการเดินเนี่ยจะมีทั้งการเดินที่ขอบนะครับเดินตรงกลางแบบซิกแซกและการเดินเก็บความเรียบร้อยนะครับโดยที่เขาจะมี เอ ไอ ในการบริหารจัดการและรู้ว่าควรเดินไปจุดไหนแบบนี้นะฮะก็จะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยสะอาดขึ้นเยอะเลยแหละเก็บฝุ่นนะครับและคราบต่างๆไปได้กว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยนะครับอ่ะให้ดูภาพแบบเร่ง speed ครับระหว่างก่อนกับหลังทำความสะอาดครับจะเห็นว่าฝุ่นต่างๆถูกดูดไปอย่างหมดจดครับและเขาทำการถูพื้นไปในตัวด้วยดังนั้นกลิ่นหรือคราบสกปรกจากอาหารจากขนมที่เรากินหรือจากทรายแมวที่มีการละลายติดพื้นในบางส่วนเนี่ย Roborock Qrevo S ก็สามารถทำความสะอาดตัวพื้นได้อย่างหมดจดครับและเก็บคราบทุกอย่างไปไว้ในตัวหุ่นยนต์ เนี่ยครับในแท้งเล็กของหุ่นยนต์จะเห็นเลยว่าเก็บสิ่งสกปรกต่างๆไปได้ครบครับเส้นผมขนสัตว์เศษอาหารเศษ snack ต่างๆและมี HEPA filter นะครับที่ป้องกันฝุ่นพวกนี้กระจายออกมาด้วยดังนั้นหมดกังวลได้เลยว่าฝุ่นพวกนี้จะเล็ดลอดออกมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องแกะเองให้เลอะมือแบบนี้นะครับตัว station จะเป็น Auto Empty Station ในการเก็บฝุ่นเหล่านี้เข้าไปในแท้งเก็บฝุ่นเข้าไปในถุงฝุ่นขนาด สองจุดเจ็ด ลิตรอย่างที่คุณเห็นไปตอนต้นคลิปนั่นแหละ ส่วนการปรับตั้งค่าที่สำคัญนะครับเราสามารถปรับถูและดูดพร้อมกันได้แต่ไม่สามารถปรับให้ดูดก่อนแล้วค่อยถูที่หลังได้นะครับสามารถปรับแรงดูดได้ทั้งหมดสี่ระดับนะครับและสามารถปรับการจ่ายน้ำได้ทั้งหมดสามระดับทำความสะอาดได้ หนึ่งถึงสอง รอบและเป็นการเดินแบบเร็วหรือการเดินแบบละเอียด ใช้งานเป็นระบบ Multi Map ได้และสามารถที่จะ add เฟอร์นิเจอร์เข้าไปใน map ได้ครับช่วยให้ตัวหุ่นยนต์เข้าใจได้มากขึ้นว่าโซนนั้นคืออะไรไม่ว่าจะเป็นที่นอนโซฟาหรือโต๊ะต่างๆก็สามารถ add เพิ่มได้ครับใครที่บ้านมีโถงกว้างเนี่ยเราก็สามารถแบ่งเป็นห้องย่อยได้นะครับและสามารถกำหนด sequence ได้ด้วยนะว่าให้ทำความสะอาดห้องสีแดงก่อนค่อยทำความสะอาดห้องสีฟ้าก็ทำได้ครับและเรายังสามารถตั้งค่าแยกห้องได้ด้วยนะว่าในห้องนี้เนี่ยให้ดูดฝุ่นอย่างเดียวถูพื้นด้วยหรือจะเป็นการจ่ายน้ำดูดฝุ่นระดับไหนก็สามารถตั้งค่าได้แยกกันเลยครับ รวมถึงการทำ No Go Zone หรือโซนที่ไม่ต้องการให้หุ่นยนต์เดินไปก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ครับ เช่นอาจจะเป็นโซนใต้ตู้ทีวีครับที่อาจจะมีสายเคเบิลที่เก็บไม่เรียบร้อย เราก็ตั้งค่าให้หุ่นยนต์ไม่เดินไปตรงนี้ ตัวอย่างครับ เมื่อหุ่นยนต์เดินทำความสะอาดก็จะไม่เดินเข้าไปใต้ตู้ทีวีเลยทำให้เราสามารถจำกัดการเข้าถึงพื้นที่ที่เราไม่ต้องการหุ่นยนต์เข้าไปได้ และสำหรับบ้านใครที่มีพื้นพรมนะครับก็สามารถตั้งค่าแยกได้ Roborock Qrevo S สามารถยกผ้าม็อบได้ถึงสองเซนติเมตรครับเมื่อเจอพื้นพรม มาดูตัวอย่างของบ้านทาสแมวมั้งครับทรายแมวที่เลอะบนพื้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องปกติแหละ ตอนนี้เนี่ยพื้นหมาดเล็กๆด้วยนะครับทำให้ทรายแมวเนี่ยจะดูติดกับพื้นนะ สมมติว่าเจ้ากระบะสีม่วงเนี่ยเป็นกระบะทรายแมวแล้วกันเนาะจะได้ดูไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ ใน map คุณสามารถ add กระบะทรายแมวได้ด้วยนะครับหุ่นยนต์ก็จะทำความสะอาดส่วนนั้นเป็นพิเศษ เร่งแรงดูดและจ่ายน้ำให้มากขึ้น ซึ่งเราเปิดโหมด Pet Deep Clean ครับ สังเกตว่าน้ำก็จะจ่ายมาเยอะมากๆครับ ฉ่ำเต็มพื้นเลย ใครชอบแบบนี้สามารถเปิดได้ครับ ตัวอย่างของทรายแมวนะครับที่มีการอยู่บนพื้นหมาดๆเล็กน้อยนะครับ ก็จะสังเกตว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเนี่ยถูกดูดเข้าไปใน Roborock Qrevo S เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และอย่างที่บอกว่าไม่ต้องกังวลไปว่าฝุ่นมันจะกระจายหรือว่าเก็บไม่หมดนะครับ เขาจะมีการทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับ เก็บความละเอียดเรียบร้อยทั้งหมดครับ ก่อนที่จะกลับเข้าไปที่ station ครับ การสาธิตครั้งนี้นะครับ โชว์ทั้งเรื่องของ Pet Deep Clean No Go Zone และ Visual Wall ไปในครั้งเดียวเลยครับ เขาจะทำความสะอาดหลังกำแพงนะครับ ไม่มีการทำความสะอาดข้ามกำแพง ซึ่งโดยสรุปแล้วไม่ว่าบ้านของคุณจะเป็นแบบใด เล็กใหญ่ พื้นแบบไหน เลี้ยงสัตว์หรือเปล่า Roborock Qrevo S ก็สามารถช่วยทำสะอาดบ้านคุณได้ในขั้นตอนเดียวแบบ ทู in วัน ทั้งดูดแห้งและถูแบบเปียกไปพร้อมๆกัน บ้านสะอาดหมดจดเห็นแล้วสบายตา มาพร้อม Multi Purpose Station ที่ทำงานแบบอัตโนมัติ ทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นเยอะเลยครับ สำหรับผู้สนใจ Roborock Qrevo S ผมแปะลิงก์สั่งซื้อให้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อกันได้เลย